จีนกำลังนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่เป็นอาวุธใหม่ในการต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาในศึก AI ที่กำลังเป็นที่พึงพอใจการควบคุมห่วงโซ่อุปทานแบตเตอรี่ของจีนได้ทำให้สหรัฐอเมริกาเสี่ยงตกเป็นเหยื่อของพวกเขาแต่เป็นเรื่องน่าสนใจที่จีนได้มีการทำเหมือนเป็นการบีบสหรัฐอเมริกาในด้านนี้ จีนได้เผยแพร่การใช้งานแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานเป็นอาวุธใหม่ในการตอบโต้กับการเติบโตของเศรษฐกิจ AI สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการควบคุมห่วงโซ่อุปทานเกือบทั้งระบบจากการผลิตถึงการแปรรูปหากจีนมีการบีบ supply แบตเตอรี่แค่นิดเดียวก็อาจทำให้พลังงานสำรองของสหรัฐอเมริกาเสี่ยงสะดุดและนี่จะกลายเป็นสมรภูมิพลังงานใหม่ที่จีนมีไพ่เหนือกว่า ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเผชิญกับแรงบีบทางเศรษฐกิจจากจีนนอกจากอาวุธแร่หายากแล้วจีนยังมีการนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่มาใช้เป็นอาวุธใหม่ในการตอบโต้ด้วยจีนเห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังเร่งวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับเศรษฐกิจยุค AI ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลและต้องพึ่งระบบกักเก็บไฟฟ้าจีนก็ครองห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมแบตเตอรี่โลกเกือบทั้งหมดซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐขาดไม่ได้สำหรับ AI เหมือนกับแร่หายาก เพื่อควบคุมการส่งออกวัตถุดิบและสินค้าประเภทนี้จีนได้ออกข้อบังคับให้บริษัทจีนให้ต้องขอใบอนุญาตก่อนส่งออกตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ตามข้อมูลจาก Bloomberg NEF จีนมีกำลังการผลิตแบตเตอรี่แอโนดถึง 96% และแคโทดอีก 85% ของโลก ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้นำเข้ามาจากจีนโดยตรงมากกว่า 2 ใน 3 ของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ศูนย์วิจัย Center on Economic and Financial Power ก็ได้เผยว่าจีนไม่ได้แค่ผลิตแบตเตอรี่ได้มากที่สุดในโลก แต่ยังควบคุมวัตถุดิบและกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนที่จำเป็นต่อการทำแบตเตอรี่จีนก็ครองส่วนแบ่งในการแปรรูปลิเธียมโลกถึง 80% โคบอลต์เกรดแบตเตอรี่ 85% และกราไฟต์เกรดแบตเตอรี่ถึง 95% นี่ไม่ใช่เพียงนโยบายควบคุมการค้าเท่านั้น แต่เป็นยุทธศาสตร์การถือครองอำนาจทางพลังงานของอนาคตเมื่อพลังงานสำรองกลายเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจยุค AI แมทธิว เฮลนักวิเคราะห์ด้านการค้าและห่วงโซ่อุปทานจาก Bloomberg NEF กล่าวว่า เนื่องจากจีนมีอำนาจเหนือห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ จึงสามารถบีบแรงได้และบริษัทอเมริกันก็จะรู้สึกถึงผลกระทบนั้นได้อย่างรวดเร็ว AI กระหายพลังงานมากมายและแบตเตอรี่กลายเป็นโลหิตใหม่ของเศรษฐกิจ ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาปริมาณการใช้ไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูลในสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากกระแส AI ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการประมวลผล และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีก 3 เท่าในปี 2028 ตามรายงานจากสถาบันวิทยาศาสตร์ Lawrence Berkeley National Laboratory เพื่อรองรับความต้องการนี้รัฐบาลและเอกชนสหรัฐเร่งลงทุนในแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานเพื่อเก็บไฟจากพลังงานหมุนเวียนและจ่ายคืนสู่ระบบในยามการใช้ไฟพีคซึ่งโครงการในรัฐเท็กซัสมีขนาดกว่า 4 กิกะวัตต์มากพอสำหรับจ่ายไฟให้บ้านเรือนกว่า 3 ล้านหลัง แต่โรงงานในประเทศยังผลิตไม่พอและต้องนำเข้าวัตถุดิบจากจีนแทบทั้งหมดหากแหล่ง supply นี้สะดุดก็อาจกลายเป็นคอขวดพลังงานที่ชะลอการเติบโตของเศรษฐกิจ AI สหรัฐโดยตรงแม้ว่าสหรัฐมีเทคโนโลยี AI และจำนวนชิปสุดล้ำแต่หากไม่มีไฟฟ้าเพียงพอ ก็ยากที่จะขยายการเติบโต AI ในเชิงพาณิชย์ได้ เอมิลี่ คิวคริส ผู้อำนวยการโครงการพลังงานเศรษฐกิจและความมั่นคงจากศูนย์ Center for a New American Security กล่าวว่า ในขณะที่การเติบโตของอุตสาหกรรม AI ของจีนถูกจำกัดจากการเข้าถึงชิปขั้นสูงของสหรัฐ แต่สำหรับสหรัฐเองข้อจำกัดอยู่ที่พลังงาน ซึ่งกำลังกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานของศูนย์ข้อมูล AI แบตเตอรี่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของระบบ AI สหรัฐที่ยังขาดจีนไม่ได้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่มีบทบาทในการกักเก็บพลังงานหมุนเวียนส่วนเกินและปล่อยออกมาเมื่อระบบต้องการไฟฟ้า ซึ่งช่วยป้องกันเหตุไฟดับและเสริมเสถียรภาพให้กับโครงข่ายไฟฟ้า เมื่อ 10 ปีก่อนระบบแบตเตอรี่นี้แทบไม่มีอยู่เลยในสหรัฐ แต่ภายในปี 2024 การติดตั้งแบตเตอรี่ระดับสาธารณูปโภคของประเทศมีความจุรวมถึง 26 กิกะวัตต์ โดยไฟฟ้าขนาด 1 กิกะวัตต์มากในระดับสามารถจ่ายไฟได้ประมาณ 800 000 1 000 000 ครัวเรือน เฉพาะในรัฐเท็กซัสเพียงรัฐเดียวมีการติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มอีกประมาณ 4 กิกะวัตต์ในปีที่ผ่านมามากพอที่จะจ่ายไฟให้บ้านเรือนราว 3 ล้านหลังคาเรือน ตามข้อมูลจาก BNEF ภายในทศวรรษหน้าสหรัฐจะต้องเพิ่มกำลังการกักเก็บพลังงานอีก 136 กิกะวัตต์ทั่วประเทศ แต่แมทธิว เฮลระบุว่า supply ส่วนใหญ่เหล่านี้ยังต้องพึ่งพาจีน และไม่สามารถหาทดแทนจากประเทศอื่นได้ง่ายๆ เซลิน่า มิโคลาซัก ผู้บริหารในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ที่เคยดูแลการผลิตให้กับบริษัทเทสลาและแพน a ซอนิกกล่าวว่า โรงงานแบตเตอรี่จำนวนมากที่กำลังผุดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐจะได้รับผลกระทบทั้งหมด เพราะวัตถุดิบหลักของพวกเขาก็มาจากจีนทั้งนั้น มาตรการจำกัดการส่งออกของจีน